ให้พ่อด้วย ยิ้มหวานยิ้มหวาน
สวัสดีครับวันนี้ก็จะไปส่งรถนะครับ นี่ แต่วันนี้ไปคนเดียวนะครับ
เราส่งพ่อ
มีคนมารอส่งด้วย
ยิ้มหวานให้พ่อด้วย
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานบ๊ายบาย
bye bye ครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพ่อกลับมานะ โอเคนะ
โอเคจ้า
โอเค
โอเคจ้า อย่าลืมขนมนะครับ
นะครับ ระยะทาง
มาแยกกินนะแยกกิน
เท่าไหร่เนี่ย
ต้องไปซื้อ
562 กิโลนะครับใช้เวลาเดินทาง 7 ชั่วโมง เดี๋ยว ก็จะค่อยๆไปนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ 8:10 น.นะครับ รถก็เตรียมไว้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ กี่วันละประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับเพราะว่าลูกค้ามีแรปฟิล์มด้วยนะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ แพร่นะครับสำหรับรถนะครับเราระหว่างเดินทาง ถ้ามีโอกาสจะถ่ายบรรยากาศการเดินทางมาให้ดูนะครับ เดินทางกันครับวันนี้วันหยุดนะครับ แต่ผมจะมาตรวจรถให้ลูกค้านะครับ นัดให้ช่าง wrap นะครับมา wrap ที่โชว์รูมนะครับเป็น ของบริษัทที่บริษัททำเองนะครับอันนี้มีช่างของเราเองนะครับก็ควบคุมคุณภาพ และงานนะครับให้ออกมาเนี้ยบที่สุดให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับก็เลยจะไม่ได้เข้าไปรบกวนช่างนะครับ การแรปสติกเกอร์นะครับแรปฟิล์มใสนะครับเพื่อปกป้องริ้วรอยที่จะเกิดกับตัวรถ นะฮะ อันนี้ต้องใช้เวลาประมาณ3วันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่ อยากออกรถใหม่แล้วก็แรปออกไปเลยก็ แจ้งได้นะครับของเรามีรับประกัน3ปีกับ5ปีนะครับมี2แบบนะครับรับประกัน เดี๋ยวตอนช่างทำงานเสร็จแล้วถ้าผมมาถ่าย ให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ รถเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ ผมมาตรวจรถนะครับให้ลูกค้านะครับ มาดูงานกันนะครับเรียบร้อยแค่ไหน นี่นะครับ เนียนมากเลยนะครับผม เงาแวบ เรียบร้อยนะครับ เป็นแรปนะครับงานแรป ใสกันรอยนะครับแล้วก็ มีแรปภายในให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ มีพวงมาลัยหน้าจอนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลด้านล่างตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ผมส่งรถสไลด์ขึ้นให้ลูกค้านะครับแล้วก็จะไปเจอกันที่ แพร่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องนะครับสำหรับพ่นตัวน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ จะเป็นน้ำยา ที่ใช้แบบเดียวกันกับในโรงพยาบาลเลยนะครับอันนี้ก็จะพ่นให้กับรถลูกค้านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ไม่ได้แบบทำอันตรายต่อรถนะครับ เป็นเกรดเดียวกันกับที่ใช้ในโรงพยาบาลเลยนะครับ จะปิดประตูนะครับ ผมก็อบน้ำยาไว้ก่อนนะครับ ก่อนสไลด์ขึ้นให้ลูกค้านะครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ วิ่งมา270กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แวะ กินข้าวกลางวันนะครับ ซื้อข้าวเซเว่นมานะครับ ก็เน้นความปลอดภัยครับก็ไม่อยากเข้าไปนั่งที่ร้านหรือร้านไหนที่คนเยอะๆนะครับ เซเว่นที่ปั๊มนี้ก็ไม่ค่อยมีคนก็แวะเข้าไปซื้อมาเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดินทางต่อครับผม มา ซื้อข้าวนะครับ โหออกมาไกลมากเลยนะครับจากที่พัก แถวนี้ไม่ค่อยมีร้านข้าวเลยครับผม จะซื้อกลับไปกินที่ห้องนะครับ ระหว่างทางนะครับกลับจากออกไปซื้อข้าวครับ มืดมากเลย ไกลด้วย ไม่ได้โทรหาลูกค้านะครับว่าเขา แถวที่พักมีอะไร ให้ทานนะครับ เกรงใจนะครับกลัวรบกวนลูกค้า ยาวเลยงานนี้ ได้ข้าวเย็นมาแล้วนะครับนี่เป็นผัดกะเพรานะครับเมื่อกี้ลองชิมแล้ว อร่อยนะครับ มีหัวหอมด้วยแต่มันก็อร่อยออกเผ็ดๆนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวทานข้าวในห้องนะครับก็ซื้อข้าวกล่องมาทานนะครับผม รถมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาจอด พักกันอยู่ในรีสอร์ทนะครับใกล้ๆกับที่บ้านของลูกค้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไปส่งลูกค้าแต่เช้ากันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ
เชิญเลย
คุณ benz กับคุณเบียร์ครับผม
ครับ
ครับ
คุณ benz กับคุณเบียร์ รู้จักกับผมได้ยังไงครับ
อ๋อก็พอดีดูใน YouTube อะครับก็เห็นพี่อำนาจรีวิวแล้วก็เลยติดต่อไป
ครับ ครับผม
ครับผม
ตอนแรกก็คือ กลัวจะได้รถช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกไปดูที่อื่นแล้วก็ <laughs> รอจนไม่ได้รถ
ครับ
แล้วก็เลยติดต่อพี่อำนาจไปครับ
ครับแล้ว
ก็พี่อำนาจก็นัดว่าจะได้เดือนไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ ได้ตรงตามนั้นไหมครับ
ก่อนนัดด้วยซ้ำครับ <laughs> ตามเลย
ได้ก่อนนะ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ ขอเหตุผลที่เลือกเป็นรถรุ่น GLA 200ครับชอบอะไรของรถรุ่นนี้ครับ
อ๋อชอบ เป็นตัว Minor Change ครับเป็นตัวใหม่เนาะเทคโนโลยีก็เป็นตัวใหม่ครับแล้วก็เลยดูเป็นรุ่นนี้ ก็ให้คุณภรรยาขับ <laughs> ไปส่งลูกครับผม
<laughs> ครับ
คันเหมาะสมไม่ใหญ่มาก
ครับผม แล้ว คุณเบียร์เห็นรถแล้วเป็นยังไงครับชอบถูกใจไหมครับ
ก็ชอบค่ะถูกใจตั้งแต่ไปดูแล้วค่ะ
อืม
จนมาของจริงก็ยังถูกใจอยู่ค่ะ
<laughs> ครับผม <laughs>
<laughs>
อ่า ฝากร้านนิดนึงครับทำคุณเบียร์คุณทำอะไรครับเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
อ๋อก็ขายวัสดุก่อสร้างครับ
อ๋อ
ครับ
ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เนาะ
อืม
ครับก็มีทั้งครบวงจรทุกอย่างก็มีแผ่นปูนนะครับ แล้วก็ เหล็กหินปูนทรายมีทุกอย่างครับผม
รับก่อสร้างด้วยทางบ้านด้วยใช่ไหมครับ
รับ เหมาก่อสร้างสร้างบ้านด้วยครับผม
โอเคถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านไว้ให้เนาะแล้วก็ฝากเบอร์โทร <laughs> ที่ร้าน
ได้ครับ ฝากไว้โทร
ลูกค้าในแพร่สนใจก็มาที่นี่ได้เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวฝากสุดท้ายฝากนิดนึงว่าการบริการของผมเป็นยังไงบ้างครับโอเคไหมครับ
การบริการของพี่อำนาจโอเคครับผมดีเลย <laughs> ครับผมส่งรถตาม ส่งรถ ตามที่นัดหมายนะครับเนาะแล้วก็มาส่งถึงที่ครับผม
ครับ
ก็ อยู่ไกลก็พี่อำนาจก็มาด้วยตัวเองครับขอบคุณมากครับ <laughs> ครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับส่งรถเรียบร้อยครับ เดินทางกลับ กรุงเทพมหานครนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อตอนมาถึงก็ว่าจะถ่ายวิดีโอปิด ก็เลยลืมนะครับ <laughs> รีบไปอาบน้ำเพราะว่า เด็กๆวิ่งมาหานะครับต้องไปอาบน้ำก่อนนะครับลูกชาย2คนจะมาเล่นด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ 6:30แล้วนะครับ ออกจากแพร่มาประมาณสัก 10 โมงประมาณนี้นะครับก็ขับมาเรื่อยๆครับ ยาวๆมาเลยนะครับแวะ เข้าห้องน้ำบ้างซื้อข้าวทานบ้างนะครับก็ไม่ได้แวะไหนช่วงนี้โควิดครับทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่หรืออยู่ฝั่งลำปางนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอวังชิ้นนะครับก็แนะนำนะครับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ วังเงินวัสดุก่อสร้างนะครับมี รถปูนนะครับเป็นปูนมิกเนาะสำเร็จไปเทได้เลยแล้วก็มีวัสดุสร้างบ้านทุกอย่างเลยครบวงจรนะครับสนใจยังไงก็เข้าไปที่เพจของคุณเบียร์กับคุณ benz ได้นะครับ มีขึ้นไว้ให้นะครับมีลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็ไปอุดหนุนกันนะครับราคามิตรภาพแน่นอนนะครับคุณเบียร์กับคุณ benz บอกมานะฮะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBNZ นะครับผม สนใจ Mercedes-Benz มีรถอะไรยี่ห้อไหนนะครับอยากเอามา turn เป็น Mercedes-Benz คันใหม่ก็ยินดีนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับผมก็สามารถไปส่งให้ได้นะครับทุกที่นะครับทั่วประเทศไทยนะครับขอแค่ คุณสนใจและ ยินดีนะครับที่จะบริการให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ